วันนี้เจอน้ำนิ่งอีกแล้วครับทุกคน นิ่งเป็นกระจกเลยครับ สะท้อนก้อนเมฆขึ้นไปครับเห็นไหมครับ ไม่มีแม้แต่ริ้วคลื่นหรือว่าลมเลยครับ และแน่นอนครับว่าที่นี่คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับกลางมหาสมุทรแอตแลนติกครับ ความลึกทะเลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย เมตรครับ หรือว่า หก กิโลเมตรลึกลงไปข้างล่างครับ ความเร็วเรืออยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ นอตหรือว่าประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เรือวิ่งได้ ยี่สิบสอง นอตหรือว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิดีโอไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับ นี่คือสีของทะเลจริงๆครับ มันลึกมากๆ จนเกินคำว่าทะเลสีครามแล้วครับ มันเป็นทะเลสีกรมแล้วครับตอนนี้ ดูครับทุกคนนิ่งเป็นกระจกเลยครับ สะท้อนเมฆขึ้นไปครับ มหัศจรรย์มากๆครับ คือไม่รู้ทำไมเวลาเจอน้ำนิ่งเนี่ยกัปตันลดความเร็วเสมอเลย เหมือนคลิปที่ปักหมุดไว้ครับ ชื่อคลิปว่าเกิดอะไรขึ้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่าทะเลสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ทุกคนเห็นในวิดีโอตอนเนี้ยเมื่อปี สองพันยี่สิบอะครับสำรวจค้นพบซากเรืออับปางครับมากกว่า สามร้อย ลำเลยครับ วันนี้อากาศดีมากๆครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งชิลตรงระเบียงเรือกันครับ มานั่งเทรดหาเงินซื้อของฝากกลับบ้านหน่อยครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เรื่องการเทรดมันเป็นเรื่องของการเดินเงินครับ ไม่ใช่ว่าคุณมีทุน หนึ่งพัน แล้วจะเอามาเทรด หนึ่งพัน ได้เลย ต้องคิดถึงวันที่เราทำไม่ได้ด้วยครับ อย่าคิดว่าจะได้อย่างเดียวเพราะยังไงมันก็ต้องมีวันที่เป็นสีแดงครับ เราไม่มีทางควบคุมตลาดตลอดได้ แต่เราควบคุมความเสี่ยงตรงนี้ได้ครับ และที่มันง่ายสำหรับผมเพราะว่าผมใช้สัญญาณเทรดครับ แต่คุณก็ต้องควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวเองอยู่ดี ไม่มีใครยุ่งกับกระเป๋าเงินคุณได้ครับ และนี่เรื่องความแม่นของสัญญาณครับ ตัวหนังสือสั้นคือ win ชนะ แต่ตัวยาวๆคือ loss ครับ ก็คือสัญญาณมันเดาผิดทางครับ สัญญาณมาวันหนึ่งเกือบ หกสิบ ครั้ง ผมเทรดวันละสี่ห้าไม้คิดว่าผมจะ loss ไหมครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้มันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์เทรดได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นครับ บางคนในกลุ่มได้มากกว่าผมอีกครับ ลองไปศึกษาเรื่องการเดินเงินให้ดีครับเขามีบอกหมดเลย
ใครอยากศึกษาเนี่ย แอดเข้ากลุ่มผ่าน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยครับ แล้วก็ทักบอกแอดมินได้เลยว่าดูมาจากคลิปนี้ ในกลุ่มก็จะมีโค้ชสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยครับ มีไลฟ์สดสอนด้วย เปิด account วันนี้รับสัญญาณหนึ่งนาทีฟรีด้วยครับ